โอ้รถติดตั้งแต่ในกามเนอะสวัสดีครับฝั่งไทยเนี่ย สวัสดีครับมาอยู่ที่ ตรงกลางเมืองแห่งต้าชิเหล็กครับ โอ้รถติดรถติด
โอ้คนยาวมาหยองไปเลย
อืม เอาละครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ นี่คือบรรยากาศที่หลังน้ำท่วม <laughs> ที่กรุงขุนนะติดชายแดน แม่สายตาเฉลยครับ ก็ตอนนี้กำลังซ้อมแซมบ้านที่ โลนน้ำท่วมไปนะครับ อันนี้เลยมาเก็บบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทางฝั่งพม่านะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว เวียงแก้วที่เชียงรายแม่สายครับ เราจะข้ามไปตรงหน้านะครับมีลานคนเยอะมากครับ ตรงนู้นอาจจะ ไม่ได้ถ่ายนะครับตรงลาน อิมมิเกรชั่นของพม่าห้ามถ่ายด้วยนะครับ นี่นะครับคนเยอะครับ ตรงกลางเมือง โอ้โหรถติดรถติด นักหนา โอ้ประเดี๋ยวอาจจะลงกามือเนี่ยจะไปกดไต้มานำนะ โอ้นี่เนี่ย ติดอ่ะใช่ไหม นี่จะได้เห็นคนกำลังจะข้ามไปฝั่งไทยนะครับ โอ้โหคนนำหนาวอ่ะ โอ้โห โอ้สุดยอดเลย อ๋อบนหนาวแล้วมั้งเข้าแถวเลย เข้าแถวกับยินครับ สลิดกับเมีย
เอาเอาช้างเหรอ
อ่ามาไว้แต่ในไรเต้นะเนาะหัวหน้าผักกันนะ แบบไปพอไปกับอะไรสุดไปเนี่ย พอเราปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะตรงหน้านี้จะมีฝนตกด้วยนะ สวัสดีครับวันที่หกนะครับตอนนี้เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะครับเชียงรายแม่สายครับนี่ครับ นี่ก็ถ่ายแค่บรรยากาศนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าทางเงินเบเกชั่นให้ถ่ายหรือเปล่านะครับจัดไปจัดไปนี่ครับ นี่น้ำมันยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวทางเข้าประตูแล้วอาจจะปิดกล้องนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ Go to Thailand นี่ Go to Thailand นะ ความวิ่งไง โอ้โห คิวยาวอีกแล้ว แต่ประเทศแถวให้สมัครกันนะทำที่เราปุ่นเมื่อไหร่
ก็ปุ่นมือเลยมันก็หลงตัง
ลงตังเลยเนี่ย มาลงนะก็แอบกันค้างไปนะ ที่ประเด็นได้ก็ โอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวเจอกันที่เวงแก้วเวงแก้ว
ผมไม่รู้ไม่ว่า
จัดไปนะครับขออนุญาตปิดคลิปข้างหน้านะครับผม นั่น โอ้เจอแต่พี่น้องไตนะครับ มาเมืองไทยก็เจอแต่ไตใหญ่นะครับผมนี่ครับ เราไปเจอกันที่เวียงแก้วทั้งหมดเลย โอ้โหบรรยากาศร้อนนะครับประเทศไทยนะครับ ก็จะได้เจอสาวงามตามท้องเรื่องอย่างที่คิดได้นะครับ เอาละครับใครที่อยากเจอตัวจริงเสียงจริงแห่ง Seem Hug รักเธอนะครับติดตามชมมาเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้รอกันที่วังทองครับ คนเชียงตุงมาซื้อร้านทองที่นี่นะครับถ้ารอกันก็ อยู่ร้าน หน้าร้านทองนะครับ กินยัง
ซื้อมา
มีเงินสักบาทอะไรกินยัง ฮะ
ไปหาของ
ป้าทงอ่ะเมื่อไรเขาเล่นอะไรกันเซเว่น โอ้โหกระตู้หัวสี่สิบนะ มาจุกอ่ะ เข้าเซเว่นมันร้อน โอ้เลย มีคนไปเรียนเพลงไหม ฮะ
ไปหาของกิน
ว้าว ไอศกรีม
เอาวะ
ไอศกรีมนำนะมา สิบห้าบาทแกนะนู้
สิบห้าบาท
นู้
เอาตัวนี้ รสช็อกโกแลตต้องจะเอา
เนี่ยนี่ก็สิบห้าบาทอันนี้กัน
ข้างในคือนมอ่ะ
คำแน่ ตัวสิบห้าบาทอันเป็นม้วนๆอยู่เนี่ยเมีย ตัวเลยขอบคุณชื่อวะ มันกดจะได้ไหนแน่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  อืมเป็นผิดมือนะ
เอาช็อกโกแลต
อันนี้กากันแน่
สิบห้า
มาอะไรอ่ะ สิบห้าหน่อยนี่อีเนอร์ ข้างๆนานะมัวเลย
ไม่มีข้างนี้
เดี๋ยวดูดูราคาก่อนเช็คราคาเลยครับอันนี้สิบบาทอ่ะ เนี่ยนี่สิบสามบาทอันนี้สี่สิบเนี่ย สี่สิบยี่สิบห้าเนี่ย เนี่ยสิบห้าบาทแบบนี้อย่างนี้อันนี้การเลยครับ
สิบห้าบาทคือ ช็อกโกแลตหรือสตอก็คือแบบนี้
เอา เอาเลยเอาเอานะ
ใช่ไหม
โดนนี่เกิดวะสวัสดเนี่ย
ช็อกโกแลต นี่น่ะ
เออยี่สิบอ๋อ เอา ไปเช็คบิน
หกสิบ
ไปเลยนะ แปดสี่สิบเออ เดี๋ยวตัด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 อะไรนะ มีเอาไปด้วยอ่ะ
ไอ้กระจังประตูเลย
เนี่ยทีเนี้ยพูดนะ ว่างเลยนะ ช่วยกระเป๋าเอามาตก ตก อ๋อแล้วฮอต นี่ครับมันเป็นนายถ่ายได้นะ เอาไว้
จะเอาช็อกโกแลตไปด้วย
เอาเอ็มร้อยเดียวนั้น
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคาราบาวดีกว่านั้น กินเครื่องดื่ม เติมพลังไปก่อน
ได้ไอศกรีมกับช็อกโกแลต
รอรถนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะเอารถมารับนะครับ ตรงหน้าที่ ร้านทองนี่แหละ มานะ ไปถึง โอ้พรุ่งนี้จะน่าจะเยอะนี่ <laughs> ไปเป็นว่าไปนะ ไปที่นาลาในที่ที่แกมีดีไป เอารถกระบะใหญ่ๆมาหับนี่ไหนนะจ๊ะ ที่นี่โฮม อ๋อครับถ่ายบรรยากาศตอนรอรถนะครับรอรถที่กำลังจะมารับเราไป ที่บ้านนะครับ วันจ้อนนะครับผม <laughs> อันนี้คือคนทางฝั่งท่าขี้เหล็กครับผมมา เนี่ยคนมากมาเยอะมากครับมาเที่ยวหาลูกหาหลานหาพี่หาน้องนะครับ อืม อยู่ไม่สายครับ รถติดนะครับผมนะครับ
มาไปกะ
นะ ไปกันเลย
ไปกะแล้วจ้อง
กาวสังเกตที่นั่นก็เลยเออ
แล้ว
หรือเฮิร์นพิเสียเขาน่ะ เวงพัง
กะ
ขากดไป ใครเขามาหับเนี่ยไง เจอ ไอ้นั่นโหนดมาแล้วพอดีครับ
เป็นใดกันเนาะคนที่
มาดูเสียงหัวใจ
พี่สางระวานกัน
ลังกันนะยกกันวันนี้เลย
ไม่ยัง
เขาถ่ายดียกนิ้วกลางไงกันเนี่ย ทำไปตั้งดีเลย
นี่กันเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตำกุ้นด้วย
ตามครับตามครับ
ขึ้นเหนืองามเลยไอ้
ไม่ส่วนครับพี่ ไม่ต้องกลัวครับ
ก็มาก็ได้ปวกกานี่ก็เนี่ยเขาทั่วพี่เสียสังกีมากเขาในงานติดอ่ะ สัญญาณมันไม่มี
ไม่ยังเหรอ
ผมพี่เสียสังเกตมากครับ
โอ้ยลุงแกตายอ่ะ
สักเสียไอ้ ไอ้คนพม่ามาขายก้นลักกันอะไรวะเฮ็ดไว้ข้ามคูมาเหมือนไม่ยัง โอ้โหธนาคารปิดหมดนะครับ
มีอะไรจอกยามา
โอ้ในที่สุดก็เดินทางมาถึงเนี่ยครับนี่ครับนี่ครับ อ่าเร็ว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  มันมีกล่องวงจรห่างนะ Welcome to บ้านของไอ้นั่นโหนดครับ เดินทางรอรถสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ไปครับ
เออนี่มันได้ช็อปเปอร์เนี่ย
เนี่ยเนี่ยถ่ายถ่ายล่าๆอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจจะอึดเดี๋ยว
มาขายเลยมาขายเลยเออมาขายเลย วันนี้ให้ช็อปเปอร์เนี่ยเยอะหันถ่ายรูปติ๊กตอกเลย
เออเฮดซุปเปอร์เนี่ยเมื่อกี้ซุปเปอร์เนี่ย
ถ่ายรูปติ๊กตอกเลยกุ้งในกระต่างเนื้อโมเข้ายังเชียงเนี่ยเขาลงเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอาหลายยาเขาลูก
อย่าเขาตำรวจเงียบไปเอาเออ
จ้างมาดิมากเลยนะ
ไว้ยังเจ้าอะไรคือ
มานะ
ปันมา
อย่าอีอีดิแหละ
อีหลาวเขาก็เก็บโคว่ะ
มา นี่นะอย่างก็
อีหลาวข้ามก็เก็บโคว่ะกับสบายมากเลยว่ะ
มา
อะไรหยอกอ่ะ
ไป
มา
ผมมาเมื่อกำกันไอ้เราข้ามไปสลองใหญ่นั่นไอ้เฮ็ดอันตะเกียดอันนะ
ไก่ประตานเขาอ่ะ
เยอะเถอะผู้เขาอยู่นี่นะ
พิซซ่ามาน่ะ
ไก่พิตานเขาอ่ะ
อืมกะเฮ้ยนี่ปลาละป้อง
อ๋อ
มากินหมักไหม แก่งานแก่อย่างเจ๊
น้องแป้งทอง
โอ้ แล้ว
น้องแป้งทอง